อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเมย์และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมย์กันอีกแล้วนะคะ ใน channel เมรักสกูชี่นะคะ วันนี้เรามากับ glasses นะแว่นตานะคะ ก็เราไม่ได้สายตาสั้นนะ ก็สั้นอยู่แหละเออตอนนี้นะคะเราถ่ายที่เดิมนะคะ เป็น stand ของโรงเรียนนะคะ ก็เขินๆอยู่นะมีคนมองข้างหลังนะคะ ก็เราจะมาท้าช่อง Bam พิมพาการนะคะ ท้าสกุชี่ tag นะคะ ก็ข้อแรกนะคะสกุชี่ที่ชอบบีบมากที่สุดนะ ข้อที่สองสกุชี่ที่ราคาแพงมากที่สุด ข้อที่สามสกุชี่ที่ตำหนิโหดมากที่สุดนะคะตำหนิโหดมากที่สุดนะ ข้อที่สี่สกุชี่ที่น่ารักมากหน้าเหมือนตัวเองมากนะคะ ข้อห้าสกุชี่ผลไม้ที่ตัวเองมีอยู่ ข้อหกสกุชี่ที่ตัวเองอยากได้ตัวเองอยากได้มากที่สุดนะคะ เอาที่ตัวเองไม่มีก็ได้แบบว่าอยากได้มากที่สุดอะห้าชิ้นนะคะ ก็ท้าแค่ห้าข้อกี่ข้อนะ
ห้าหก
ห้าข้อห้าหรือหกห้านะห้าหรือหกเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะให้เอ่อกติกาอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างล่างนะ ก็ท้าช่อง Bam พิมพาการนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย